สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นรุ่น vivo y12 เป็นเครื่องรายเดือน ไม่สามารถใส่ซิมของเครือข่ายอื่นได้นะครับ มันจะใส่ได้เฉพาะซิม True เท่านั้น ถ้าใส่ซิมเครือข่าย dtac หรือว่าAIS เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้งานได้ โทรเข้าโทรออกไม่ได้ แล้วก็เข้าใช้งานเครื่องไม่ได้นะครับ หลังจากที่ลูกค้าส่งมาเนี่ย ทางร้านก็ได้ลงโปรแกรมแก้ไปนะครับทำให้สามารถใส่ได้ทุกซิมแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยใส่ซิมอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ใส่ซิม AIS อยู่นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ลองดูที่ตัวซิมนะครับ ดูตรงสัญญาณหน้าจอ นี่ครับ สัญญาณขึ้น 4G ขึ้นเต็มขีดเลยนะครับ สัญญาณ VoLTE อะไรพวกนี้ขึ้นนะครับทดสอบการชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จไฟเข้านะ ไฟเข้าอยู่ที่ 1.7 นะครับ เครื่องต่างจังหวัดของลูกค้าชื่อ PK นะครับแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่ซ่อมไปแล้วเนี่ยผมก็จะเช็คสภาพการทำงานให้ลูกค้านะครับ ว่าใช้งานได้เดี๋ยวลองเปิด YouTube ดูครับ ทดสอบลำโพงไปในตัวด้วยเปิด YouTube แล้วก็เปิดคลิปวิดีโอ
ซื้ออะไรอ่ะ ซื้อลิปใน Shopee ต้องจ่ายเงินอีก
สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ นี่นะ โอเคลำโพงก็ดังนะครับ ต่อไปเรามาลองที่การโทรครับ ทดสอบการโทร ว่าโทรได้ไหมนะครับ
บริการยกเลิก SMS ดอกจัน137โทร
โทรได้นะครับลำโพงล่างได้ยิน
SMS โฆษณาทั่วไป กด
ลำโพงบนได้ยิน
ยกเลิก SMS ที่ถูกคิดเงิน
เซ็นเซอร์ใช้งานได้นะครับ
และ
ปุ่มลดเสียง กดได้ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ ตัวสั่นทำงานครับ ตัวสั่นสั่นครับ แล้วก็เช็คไฟฉายใช้งานได้ครับ ปุ่มล็อกหน้าจอ ใช้ได้ครับ แล้วก็กล้องนะครับเดี๋ยวผมเช็ดฝุ่นที่กล้อง โอเค กล้องหลังนะครับ ทดสอบวิดีโอ ฮัลโหล ทดสอบวิดีโอกล้องหลัง ทดสอบไมโครโฟน ทดสอบลำโพง ฮัลโหล เช็ค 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 ฮัลโหล เช็ค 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 ฮัลโหล เช็ค กล้องหน้าครับ ฮัลโหล ทดสอบวิดีโอ ทดสอบไมค์ ทดสอบลำโพง กล้องหน้า ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค 1 2 3 เช็ค เช็ค คราวนี้เราก็มาลองฟังดูครับ
ฮัลโหลทดสอบวิดีโอทดสอบไมค์ทดสอบลำโพงกล้องหน้าฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3เช็คเช็ค
ใช้งานได้ครับ กล้องหลังครับ
ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหลังทดสอบไมโครโฟนทดสอบลำโพงฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค ฮัลโหลเช็ค
ใช้งานได้นะครับ หน้าจอก็สามารถสัมผัสได้นะครับ ไอ้ตรงที่แตกเนี่ยเป็นฟิล์มกระจกของลูกค้านะครับ เขาทำแตกมาอยู่แล้วนะครับ ตอนที่ส่งมา เพิ่มแสงลดแสงได้ครับ เสร็จแล้วครับของคุณ PK เดี๋ยวก็ส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดเลย เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ